สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
จะสี่ทุ่มแล้วมันไม่มา ไม่เล่นแล้วมั้ง
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ตีหนึ่งเลยอะ
ได้ปืนแล้ว ไปตรงนั้น
ช่วยด้วย
ต่อสองแล้ว
นะ
Double kill.
ดึงได้ดึงได้ เธอเธอปิดได้วะปิดได้วะ แปด เพื่อนเพื่อนปิดได้วะเพื่อน
Triple kill.
สวย ไหวเพื่อนไหว
ไปที่คลังแสง พบศัตรูแล้ว
Dominating.
ช่วยด้วย กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ช่วยด้วย ระวังด้วย
เกือบตายว่ะทุกคน พี่เขาตึงจัดอะ เล่นผมเกือบแย่เลย
ไปที่คลังแสง
ตกใจกับขี้รถตูด มัวแต่มันไม่ได้ดูเลย เอาเหรียญสองพันเปล่า เอาเหรียญไหมอะมีมีใครไม่มีเหรียญ เอาเหรียญปะมีเหรียญสองพันเลย นี่นี่ ถือไว้เลย เขาถือมันไม่ค่อยหมานอะ มีคนข้างล่าง มีคนอยากมาลองของว่ะ มีตัวมีตัว sniper ด้วย
ไปตรงนั้น
อยากลองของเหรอ ว้า เพื่อนมันอยู่ข้างล่าง ตรงนั้นมันดาวแล้วเธอ เพื่อนมันอยู่ตรงนั้นนะ
ไอ้ข้างบนก็มี
ไปเพื่อน ชุบผมด้วย มาดิ มีคนวะน่ะ เล่นกำลังเข้ามือเมื่อกี้
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ชาย เกือบตาย โอ้ปืน เหมือนขนมเนี่ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ขอโทษ พบศัตรูแล้ว
เอาแตกไปไม่ได้
ว้ายผู้ใดลาดวะ
ไม่มีกระสุน
คือมาสิโมโหแท้บัดนี้ ว่าลาดคิวกันได้จังไดวะนม โอ้เองนี่ ใส่ไม่ดีเลยอ่ะ
Killing spree!
ลาดคืนลาดไปลาดคืน
กระสุนหมด เวรละ
จะไปยังไงแล้วนี่ วงก็สิแตก
กระสุนไม่หมด
ไม่เห็นมันไม่เห็น
ไปเอาแปดคิวไปจากไหนเนี่ย เออจะลบจะลบ
Wipe out.
ตาย ของแท้วะไอ้หนู มาอยู่ตีพี่เปล่า